ก็ขอ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านพบชื่อภูมิและชื่ออ๋องและชื่อบีมนะครับ
ไม่เอาเลย ไม่เอาแบบนี้ ไม่ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมรายการสกายสี่ภูมิ วันนี้อยู่กับสกินพี่เอกนะครับพี่เอกกี้ ผมลงจากยูทูบครับแต่ใครสนใจสามารถสามารถเข้าไปลงได้นะครับ น้องตัดไม้ก่อนครับ
โยโยโย
เออ
โย
มาต่อกับ part สองนะครับผม part ที่แล้ว เรา
ได้สร้างบ้านไปนะครับ
เราไม่มีอาหารกินเรามาเรามามีอาหารกินครับผม
<laughs> ร่อยจริง
เนี่ยอยู่กับ เนี่ยอยู่กับพี่ครับผมยังเล่น skin ไอ้เหี้ยอยู่เลย
สกินสกินก้อยสกินมันที่จริงอย่าใช้ของคนอื่น
โอ้โหเนี่ยนะ
ใช้ของคนอื่นตัวเองไม่เอาแม่ตกใจไอ้บีมทำ
นี่ก็เจ๊
จับมือ
ขุดเข้าไปอย่าได้ถอย เข้าไป
ใครสนใจจะให้ผมไปรับจ้างวางระเบิดไหม
วางบ้านแม่มึงไป ไอ้เหี้ยไอ้จิ๋ว
ถ้าวางบ้านผมจะ
หายใจก่อน
ปีนี้ เกาะนี้จะไม่เหลือเลย เหลือแต่ดอกกับเรือ
ไอ้จิ๋ว ไอ้จิ๋ว
เพียงระเบิดเส้นเดียว
จิ๋ว ไอ้จิ๋วจิ๋ว
ใจโอ้โห
ไอ้จิ๋ววิ่งมาทันทีเลยมั้ง
เอาไปเลย ไหนจิ้วมัน
ฆ่าเดี๋ยว
ได้เวลา จุดชนวนแล้วครับ
จุดกระทัด
นี่มันคือทุ่งดอกไม้นี่หว่าวะ
ปัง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 
ทุ่งดอกไม้แม่งเต็มหมด
งาม
หมีน้ำ
แลนและ
เอาเลยอะ
อ่ะ
ซอมบี้อยู่หน้าประตู
ไม่ขับ
เราไม่ใช่มองหน้านี่เรามองพื้นนี่
ไม่ขับ
กาซอมบี้ ลองไปเล็กข้างบนดูวะ ให้น้ำย้อยลงมามาเลย
ไปบอก อ๋อ
โอ้ยโอ้ยด้วย โอ้ยมีดาวะผม วันนี้ก็ตรงมา
ไม่ใช่มีน้ำ
ก็ตรงมาน้ำสบายผมทีนี้
ท่านผู้ชมเลยนะครับนี่ มันน้ำชัดเจนเลย
เก้า
นี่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 
ถอย
เป็นหยดน้ำ ขุดข้างบนนี่ย้อยลงมาเน่เลย ผมอยู่ไหน
สบาย
ไม่ใช่หนอนว่ะ มันไม่ไม่ใช่
ระเบิด
ปัง
ปัง ไม่ตาย
พี่พี่พี่เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่วะ
อันนี้ไม่ขา
อ๋อนัวเลย
โอ้ย โอ้ย โอเค
นี่แหละว่าผมว่าที่ผมมา
โอ้ปัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งแล้วทีนี้
อ๋อนั่นน่ะ
ขา
ชัดเจน
ตัว
เย้ โอเคโอเค
เพียงจุดคงเดียวแหลกเป็นชิ้นเลย
เอานะ คือบักเลยนี่ นะ
นะ
ไฟมีอย่างเงี้ย
อืม เอาว่าไปเอา
ตั้งระเบิด ไม้ขา
หมอซ่องหมอปุ่ม
อันนี้ไม้ขา
ปุ่มได้เป็นอันเดียวเพื่อ
เออหัวหัว
หนึ่ง หนึ่ง ซ่องหมอซ่องหมอ
อ่า โอเค เออ อืมโอ้ เออ โอ้ยเสียงก่อนอุ้ย ยังเยอะมากโอ้จนตายแล้วผม มามา อีอี อยู่กันเนี่ย เอานะ เดี๋ยวกูมาตัวเอง
ระเบิด เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปปวดแล้ว ทำไมมันได้เอา ทำอะไรไม่รู้
คอม
รับรอง
ให้มันขุดฐานไปนะครับ
รัง รับรองสนุกไม่ใช่
วัดวัดแล้ว ฐานเยอะมากครับผม
มันโยยมาอยู่ได้นี่น้ำนี่ ขุดไปจน ปุ่มไปครับตีครับอียินมาได้เดี๋ยวพี่จะขุดไปถึง ไอ้นู้นเลย
ไม่ขาดมาทำวันที่สิบเอ็ดกองนักตัวเยอะมาก
เฮ้ย
ไป
เอานะ
โอเค
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
เอาจ้านมาเลย
คอมพิวเตอร์ เออเออ เออ
เออปักไฟดิ
เออเจอ เจอทาง
เดี๋ยวกูระเบิดทิ้งในบ้านกูซะด้วย โอ้บ้านกูไม่เป็นอะไรเลย
ไอ้บีม
ปักไฟดิบุม ปักทัส
เออ เออ เออไม่ คอมพิวเตอร์
สร้างมาสร้างมัน
พี่ปักเอง
ไปเลยไปเลยน้องไปเลย ไปเลยดีมาก
หมา วิเศษ ค
ผ่าน
ฟิลเตอร์ เย้
เออ
อย่าให้น้ำเล่น
เออห้ามเล่น
เจอแล้วครับคุณผู้ชมเราเจอเด็กแล้ว
ห้ามเล่น ขี่ก่อน ขี่ก่อนนั่นไล่ ไป